โปรไฟล์ เมนูโปรไฟล์นะครับ เป็นเมนูสำหรับข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนๆนะครับ สามารถอัปโหลดรูปโปรไฟล์ แก้ไขข้อมูลส่วนตัว เพศ รหัสนิสิต ชื่อนามสกุล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะครับ รวมทั้งข้อมูลการติดต่อ ช่องทางการติดต่อนิสิต เบอร์โทรศัพท์ ID Line ที่อยู่ปัจจุบัน และช่องทางติดต่อของผู้ที่สามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ถัดมานะครับ เป็นข้อมูลการศึกษาของนิสิต หลักสูตร ระดับการศึกษาและวิชาเอก ซึ่งผู้ดูแลระบบนะครับ ได้กรอกให้แล้ว หากมีข้อผิดพลาดนะครับ หรือว่าต้องการแก้ไขข้อมูล เพื่อนๆจำเป็นต้องติดต่อผู้ดูแลระบบนะครับ ไม่สามารถแก้ไขในส่วนนี้เองได้ครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีหัวข้อทุนการศึกษา รางวัล และการยกย่องนะครับ ซึ่งนิสิตสามารถกดปุ่มเพิ่มข้อมูลในส่วนนี้ได้ด้วยตนเองครับ และเพื่อนๆนะครับ สามารถคลิกการตั้งค่า เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนในอีเมลของเพื่อนๆได้เช่นกันครับ ซึ่งเมนูนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูหรือว่าแก้ไขโปรไฟล์ได้จาก 2 ช่องทางคือ ทางด้านซ้ายมือจากเมนูโปรไฟล์นะครับ และ 2 นะครับ ทางมุมขวาด้านบนที่ปรากฏชื่อนามสกุลของเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิก และจะมีเมนูการจัดการโปรไฟล์ขึ้นมาครับ